ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบานถารังนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ มีซองโคเอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากทีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับ เริ่มจากโคเอกตัวแรกกันเลยนะครับ โคดุกดังทีเด็ดเพชรเกาะทำนะครับหรือว่าลูกแพะนะครับ ตัวนี้อายุ หก ปีชนะมาหนึ่งไฟล่าสุดชนะบอลลอมา สิบ นาทีนะครับวาง สามสิบ ชนไปหน้ามาลั่งแทงนะครับโถค้างนักตัวนี้บวกแทงฮิวด้วยนะครับต้องมาพบว่าโคลังซาดไอลูกปริกตัวนี้อายุ ห้า ปีชนะมาหนึ่งไฟล่าสุดชนะทารังมาเก้านาทีโถค้างดักสุดๆตัวนี้ชนรุ่นนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางโคดุกดังที่เด็ดเป็ดเกาะทำหรือว่าไอลูกเปะเล่นตุกราคาอัดไปพี่น้อง ส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับคู่ลังซาดงามยอดอาวุธหรือว่าทันจิโร่นะครับตัวนี้ก็เห็นขาดหน้าขาดตากันมาแล้วนะครับตัวนี้อายุเจ็ดปีนะครับชนะมาสามไฟล่าสุดชนะทารังนะครับชนก้มคอถอค้างนักนะครับต้องมาพ่อโคนินแซมลูกรักยอดพยักเส้นชัยหรือว่าเจ้านายนะครับตัวนี้เป็นวัวดาวรุงพุงแรงขาตัวแพงนะครับตัวนี้จนกรบเครื่องนะครับคนนี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางโคลังซาดงามยอดอาวุธทันจิโร่เล่นถูกราคาไปไหนนะครับ ส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนฟลุ๊กด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กวัวชนฟันธงแน่นอน